หลวงพ่อคูณเคยมีเงินในบัญชีถึง 4,000 ล้านบาท และท่านนำไปใช้อะไร เอามาจากไหน สวัสดีครับ เรื่องเล่าจากวังพระวันนี้ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับประวัติแบบย่อของหลวงพ่อคูณ ว่าทำไมคนถึงรักท่านถึงขนาดนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ คูณ ฉัตรพลกรัง หรือหลวงพ่อคูณ เกิดวันที่ 4 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2466 อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2487 ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงจนจบคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ต่อมาพาไปฝากตัวกับหลวงพ่อคง พุทธสโร ในตอนฝึกจิต ท่านคิดอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีเงินจะนำไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือสังคม เวลาผ่านไปท่านได้กลับไปอยู่ที่วัดบ้านไร่อีกครั้ง และเริ่มทำเหรียญและเครื่องราง จากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำให้ท่านมีชื่อเสียงและก็ผู้คนศรัทธามากมาย จึงทำให้มีเงินบริจาคไหลเข้ามา ในปี 2537 ท่านมียอดบริจาคถึง 400 ล้าน ท่านจึงบริจาคสร้างวิทยาลัย โรงเรียนมัธยม โรงพยาบาล และบริจาคให้ทุนการศึกษาให้ผู้ประสบภัยและผู้ยากไร้อีกมากมาย ก่อนจากกันไป ผมน้อมนำคำสั่งสอนของท่านมาฝากกันครับ คาถาเมตตามหานิยม ไม่ต้องไปดูหมอที่ไหน ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ที่ใด เราแค่นอบน้อมถ่อมตน อาสาคนเป็น ไปลา มาไหว้ รู้จักขอโทษ รู้จักขอบคุณ เท่านั้นเราก็จะได้ดีเอง